สวัสดีใหญ่ครับก่อนสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้พารีวิวต้นพันธุ์หน่อยนะครับพี่
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี หลายคนอยากรู้มากๆว่าที่มีอะไรบ้าง
<laughs> ตอนนี้ ค่ะ สายพันธุ์ไบโคนัว
ใบคุณนัว
ไบโคนัวยอดกำลังสวยเลยค่ะ
ครับผม
เตรียมหาเจ้าของที่จะย้ายไปปลูกได้แล้ว ใครทำโรงเรือนเสร็จแล้วรีบมาเอาเลยนะคะ
รีบมาเอาเนี่ยประมาณนี้เลยเหรอพี่
อันนี้ไบโคนัวนุ่นแบล็คโอปอลนะคะแบล็คโอปอลเราขายต้นละร้อยนะคะ
แยกโอปอต้น
ต้นละร้อยค่ะ
ยอดสวยๆกันแบบนี้เลย
ทั้งนี้เลยทั้งนั้นเลย
อันนี้ก็ใช่เหรอพี่
ใช่ค่ะ
โอ้
แบล็คโอปอลนะคะต้นละร้อยค่ะ
แยกโอปอต้นละร้อยก็สวยมาก
ค่ะ
เนี่ยมาเลือกได้เลยมาช้าอดนะมีเรื่อยๆเนาะพี่เนาะเติมเข้าไปเรื่อยๆ
ปี ใช่ค่ะปีโป้โปรตุเกสอันนี้อันนี้ค่ะ แต่ตอนนี้ เอส สี่สิบแปด เรากำลังสวยเลยค่ะ
ครับ
กำลังแตกสวย
เอส สี่สิบแปด นี่เป็นพันธุ์ที่ขายดีมากเลยเหรอครับพี่ตุ้ย
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ
ทำเท่าไหร่ก็ไม่ทันเลย
ใช่ค่ะติดเนี่ย เอส สี่สิบแปด หมดเลย ด้านนู้นกำลังแตกกำลังสวยเลย อันนี้เขาเขาเพิ่งเอามาชำนะคะ นี่เพิ่งมาชำกำลังแตกค่ะ
หูตา
ค่ะกำลังแตก
กำลังแตกตัวนี้ไม่ค่อยจะทันเลยเนาะทำเท่าไหร่
อันนี้ขายดีขายดี
ขายดี
ขายดี
ตัวนี้เป็นพันธุ์ที่ทนแรงด้วย
ใช่ค่ะ
ไซมัสก็มีเหรอพี่
ไซมัสก็มี
ไซมัสก็สองร้อยเหมือนกัน
ใช่ค่ะไซมัสสองร้อย ไวกิ้งค่ะไวกิ้งค่ะไวกิ้งยอดเต็มเลยค่ะ ไวกิ้งออกง่าย
ที่ขับไวกิ้งที่แบบว่าแฟนซีสวยๆใช่ไหมพี่
ไวกิ้งนี่ค่ะ ลูกสีเหลืองทองค่ะ
โอ้โหไวกิ้งสองร้อย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ S S สี่สิบแปด เพิ่งชำชำไปเรื่อยเติมไปเรื่อยเลยนะคะชำอยู่ตลอด
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้คือ เอส สี่สิบแปด
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอป่าเราเป็นตอป่าทำเองนะคะ
ครับ
ค่ะ
พี่ขายแบบตุ้มตอนตอป่าด้วยไหมที่นี่ครับ
ขายค่ะยี่สิบบาทจ้ะ
ยี่สิบบาทถ้าถ้าทำแล้วประมาณกี่บาทครับต้นทำ
ถ้าชำถ้าชำตอป่า
ครับ
สามต้นร้อย
โอ้ ถ้าเป็นกี่ชำก็สามต้นร้อยถ้าเป็นตุ้มตอนที่
<laughs> ที่เราตัดปุ๊บเราตัดปุ๊บเป็นตอป่าเปล่าค่ะ ตัวตัวป่าเปล่าค่ะขายยี่สิบบาท
ครับ ยี่สิบบาท
เราจะติดไปเรื่อยนะคะ ติดติดไปเรื่อยค่ะ ไว้มะละกาก็มีนะคะ ก็ติดไปหลายอย่างเลยค่ะ
เยอะยังไม่พออีก
ค่ะ บางคนจองไว้นะคะ จองสั่งไว้แล้วก็ล็อกต้นจองไว้
ครับไว้มะละกาแค่ร้อยเดียวเองเหรอพี่
จองไว้ก็มี ไว้มะละกาหนึ่งร้อยค่ะ
เอา
อืม นิ้วมือแม่มด มา
ตัวนี้ติดจองแล้วเหรอพี่
จองไว้หน่อยนึงจ้ะ
จองไว้หน่อยแล้ววันนี้ก็มีลูกค้ามารับจาก
ใช่ค่ะ
บุรีแดงบุรีรัมย์เต็มเลยครับ นิ้วมือแม่มด
แม่มด ใช่ค่ะ ลิลลี่ อันนี้จีเมน จีเมน
นี่
จ้ะ อันนี้เฟรมค่ะ
พี่จีเมนมันเป็นลูกแบบไหนผมเห็น
ลูกมันคล้ายๆบิ๊กบิ๊กพาเลตค่ะ
โอ้ อุ้ยนี่
บิ๊กเพเลต
ที่เราไม่เคยเห็น
ค่ะ
ตัวนี้ยี่ห้อสันไล อันนี้เป็นอะไรครับ
เอส สี่สิบแปด
สี่สิบแปดตัวนี้ยังไม่มีความเหรอพี่
ฟิงเกอร์ ยังยังยังอันนี้ขายแล้วเริ่มวางขายแล้ว
อันนี้เริ่มแล้ว
ค่ะอันนี้ค่ะฟิงเกอร์ค่ะฟิงเกอร์ลูกเหมือนพริกสีแดงๆค่ะสวยมากเลยตอนนี้สวยมาก
อืม ตัวนี้น่าปลูกมาก
ฟิงฟิงฟุ้งฟิง
ฟุ้งฟริ้งสมชื่อ
ฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้ง
โอ้โหกิ่งเนี่ย
อานุต้า
อานุก้า
วิเรต
วิลเลจวิลเลจ
วิเรตวิเรตกำลังแตกค่ะ
ตัวนี้อีกประมาณเท่าไหร่ถึงขายได้พี่หรือว่าช่วงนี้ก็เอาไปได้แล้ว
ตอนนี้แค่นี้ก็เอาไปได้แล้วค่ะ
ออกดอกแล้ว
ใช่ค่ะดอกกระจุกเลย
อ๋อ ดอกเป็นกระจุกเลยแสดงว่าเป็นสายพันธุ์ออกง่ายพี่วิลเลจ
ใช่ค่ะ ออกง่าย ตัดปุ๊บออกปั๊บ
ออกปั๊บนี่สายพันธุ์อะไรที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ที่ชิมจนไม่เหลือลูกนี่คือสายพันธุ์อะไรครับ
ตัดปุ๊บออกปั๊บ อันนี้ห้อยมาเองนี่คือไบโคนัวค่ะ
ออกง่าย
ออกง่ายค่ะไบโคนัว
ใบโคนัว
ใช่ค่ะ
นี่คือสายพันธุ์ที่เราปลูกโชว์เลยก็มาที่ไร่องุ่นเจริญทรัพย์เห็นชิมได้ก็คือใบ
โอ้นี่ จะหยิบให้ดูก็หยิบไม่ถึงเนาะอันนี้เนี่ยยอดวีเรตค่ะแล้วตัดตัดยอดเขาไปติดตาค่ะเนี่ยค่ะกิ่งเนี้ยออกมาเป็นช่อเลย
อย่างสวยเลย
ใช่ช่อกำลังออกสวยเลย
และสีชมพูนี่แหละพี่ใช่พันธุ์เดียวกันไหม
ไบโคนัว
ใบโคนัว
รูทพเลตบิ๊กพเลตมีนะคะรูทพเลตบิ๊กพเลตมีค่ะ
ครับ ราคาเดียวกันเหรอพี่ปุ้ย
ราคาเดียวกันค่ะ
โอ้ดูกิ่งครับ สวยมากๆนี่กำลังแพ็คนี่แพ็คส่งเจ้านี้น่าจะหมื่นกว่าบาทแล้วมาเอาไป
จ้ะ
หลาย
เขาเขาปลูกแล้วเขางามค่ะงามแล้วเขากลับมาปลูกมาซื้อใหม่ค่ะซื้อซ้ำค่ะ
ครับเนี่ยกำลังแพ็คกันเลย มีหลายสายพันธุ์มากไปบุรีรัมย์นะครับพวกนี้
อากาศกำลังดีเลยแดดไม่ร้อนค่ะ
ครับ ก็มานี่กำลัง แล้วก็มีเยอะเยอะต้อนรับแล้วก็มีพันธุ์หลายสายพันธุ์ทั้งเสียบใหม่ทั้งเสียบเก่าเยอะแยะไปหมดวันนี้
เทียมทำ
เตรียมทำ
เทียมชำอีกเยอะเลย
เป็นไอเดียให้ให้คนมาดูด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
หลายไอเดีย
แป๊บหนึ่งนะ
แป๊บเดียว
แปลงนี้แปลงนี้กระเทียมปลูกเพิ่มค่ะ
นี่ตัวนี้ก็เป็นไอเดียอีกแบบหนึ่งเป็นได้ทั้งโรงเพาะชำแล้วก็
เออ เออกันแดดไปด้วย
กันแดดไปด้วย
<laughs>
แล้วก็ปลูกองุ่นได้ด้วย
ใช่
ครบชุด ตัวนี้พี่ขายไหมอยู่ในกระถางใหญ่แบบนี้หรือว่าปลูกไว้สำหรับ
เพื่อทำแม่พันธุ์
ไอเดียเลยโชว์
แม่พันธุ์ด้วยแล้วโชว์ด้วย
แม่พันธุ์
ปลูกใส่กระถางอย่างนี้ก็ปลูกได้ค่ะ
ใส่กระถางใหญ่
ใส่กระถางใหญ่เลย
ใส่กระถางใหญ่กระถางมังกรกระถางอะไรพวกนี้ได้
ใช่ค่ะ
นี่นะครับเยอะแยะไปหมด ละลานตา
กำลังแตก
ครับ
เต็มเลยกำลังแตกเต็มเลย ชำใหม่ก็มีชำใหม่ก็มี
เยอะนะครับเพราะว่ามัน น่าดูทั้งนั้นเลยก็
<laughs> ยี่สิบสายพันธุ์
ทางจากต้นทางนี่คือต้นทางของขององุ่น
อันนี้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  พี่พี่เดี๋ยวขยขยับมาตรงนี้นิดนึง
จองแล้วนะคะต้องต้นองุ่นตรงตรงจุดนี้
นี่เนี่ยอย่างอย่างอย่างนี้ขยับออกมา ตรงนี้เลย เดี๋ยวมีสิ้นเดือนมีคนมาเอาเยอะเลย
เอส สี่สิบแปด
ใช่ค่ะกำลังแตกยอดสวยกำลังปลูกเลยค่ะตอนนี้กำลังปลูกเลยค่ะวิ่งเลยค่ะ
แตกไม่ทันครับที่สวนเรา
แตกไม่ทัน เอส สี่สิบแปดแตกไม่ทัน
สวยสวยสวย เอสสี่สิบแปด
สวยมากเลยครับ
จ้ะ
พูดง่ายๆก็คือกิ่งหมกแห้ง
กิ่งมันใหญ่กิ่งใหญ่
จองไปแล้ว ตอนนี้ จองไหมครับ น่าจะจองไปเยอะตอนนี้ก็ S เหมือนกันแล้วพี่
นี่ก็ S S S เน้น S เลยค่ะตอนนี้เราเน้น S S สี่สิบแปดเลย
เอสสี่สิบแปดที่เราเน้นเพราะอะไรครับพี่มัน
เพราะว่าปลูก ปลูกขายได้เงินจริงน้ำหนักดีลูกใหญ่ไร้เมล็ดขั้วแข็งแรง คนรับไปขายก็วางได้หลายวันเป็นอาทิตย์ก็ไม่ไม่เสียหาย วางเป็นอาทิตย์เลยก็ไม่เสีย
ครับ
จ้ะ
สามารถวางได้
ใช่
ตัวนี้แนะนำเลยนะครับตัว เอส สี่สิบแปด
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นิยมมากๆเลย
ใช่ค่ะ
มันไฮโซนะพี่นะ ไฮโซดูสวยใส่กระเช้าใส่อะไรนี่ได้
<laughs> จ้ะ จ้ะ ใส่กระเช้าสวยเลย เอส สี่สิบแปด จ้ะ กำลังแตกกำลังแตกเต็มเลย
รีวิวให้พี่ๆดูเพราะพี่ๆอยากจะดูว่า มีสายพันธุ์อะไรใหม่ๆหรือว่ามี เยอะขนาดไหนที่จะเข้ามาเลือกเข้ามาช็อป
อืม ใช่ค่ะ
ไม่ผิดหวังจริงๆนะพี่ปุ้ยนะ
จ้าจ้าจ้า
ว่าแล้วชื่อจริงๆ
ได้ต้นกล้าสวยๆไปแล้ว
สายพันธุ์ใส่ทอด
ใช่ค่ะ
ซุมือนั่งซุมือนั่งกับเมืองซุมือนั่งบ่ได้
เบิ้ลทุกมือ
นี่ของกินนี่แม่ตรง บุรีรัมย์นะครับโนนดินแดง
แหมนี่เจ๊ใหญ่
เต็มรถเลยนะวันนี้นะ
พากันมา พากันมาปลูก
เต็มลำ
ใช่สองรอบแล้ว
วันนี้ของแท้เต็มลำเลยเอามา
ปลูกพากันปลูกเต็มเลย
ไปบุรีรัมย์ไปโนนดินแดงนะครับ เทียบ
ค่ะ
ให้พี่น้องดู
ไปเดี๋ยวไปทานข้าวกัน
เดี๋ยวไปทำลงใหม่อีก
เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันต่อ